การใช้ไม้แข็งล็อกดาวน์เต็มรูปแบบเป็นเวลา 2 สัปดาห์ของมาเลเซียเกิดขึ้นหลังจากที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไม่หยุดค่ะจนทำให้ระบบสาธารณสุขอาจจะรองรับไม่ไหวคุณพงศทัศน์ปัญหาผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลดูจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันให้มาเลเซียมาถึงจุดนี้นะคะ
ยิ่งมีการประเมินตัวเลขกลมๆด้วยนะครับว่าในช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันอาจจะแตะ 13,000 คนก็ยิ่งสร้างความกังวลใจ รัฐบาลเขาก็เลยต้องเร่งขยับตัวครับคุณผู้ชมครับความรุนแรงของโควิด -19 ระลอกใหม่ในมาเลเซียสะท้อนให้เห็นได้จากการใช้ยาแรงของรัฐบาลนะครับถ้าเราดูภาพรวมการระบาดเนี่ยจะเห็นว่าการล็อกดาวน์เต็มรูปแบบนาน 2 สัปดาห์ครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของการใช้มาตรการควบคุมขั้นสูงสุดหลังจากที่มาเลเซียเคยใช้มาตรการควบคุมการเดินทางทั่วประเทศหรือว่า MCO เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับต่อมาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมาเลเซียก็เริ่มผ่อนปรนมาตรการต่างๆหลังจากที่ผู้ติดเชื้อรายวันมีจำนวนลดลงไปแต่ว่าการเลือกตั้งในรัฐซาบาช่วงปลายเดือนกันยายนปีที่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การระบาดระลอกใหม่ด้วยรัฐบาลตอนนั้นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมโควิด -19 เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนแนวโน้มการติดเชื้อจะส่งสัญญาณดีขึ้นช่วงรอยต่อระหว่างเดือนมีนาคมกับเดือนเมษายนแต่ว่ากราฟผู้ติดเชื้อรายวันกลับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดตั้งแต่ช่วงเทศกาลอีดิลฟิตรีเมื่อเดือนที่แล้วช่วงต้นเดือนยิ่งมาเจอฤทธิ์ของเชื้อกลายพันธุ์ทั้งสายพันธุ์อังกฤษแอฟริกาใต้และอินเดียก็ยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นรุนแรงมากขึ้นครับโดยรัฐบาลมาเลเซียประเมินว่าผู้ติดเชื้อรายวันอาจจะแตะ 13,000 คนในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ แพทย์อาจจะต้องช่วยชีวิตผู้ที่มีโอกาสฟื้นตัวสูงเป็นหลักเนื่องจากเตียง ICU มีไม่เพียงพอที่จะรองรับผู้ป่วยทั้งหมด รัฐบาลมาเลเซียเลยต้องใช้วิธีตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อตัดวงจรการระบาดของโควิด -19 ให้เร็วที่สุดครับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยได้ประกาศแผนล็อกดาวน์เต็มรูปแบบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาให้ประชาชนได้เตรียมตัวกันก่อนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการเยียวยาทางการเงินสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากการใช้มาตรการนี้ด้วยโดยเฉพาะสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็คือการไฟเขียวแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ 40,000 ล้านริงกิตหรือประมาณ 300,000 ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ยังพักชำระหนี้ผู้ว่างงานผู้ประกอบการรายย่อยขณะที่คณะรัฐมนตรีก็ประกาศว่าจะไม่รับเงินเดือน 3 เดือนตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยเงินส่วนนี้ก็จะถูกนำไปใช้ในกองทุนภัยพิบัติเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 นอกจากมาตรการเยียวยาเหล่านี้แล้วรัฐบาลยังตั้งเป้าที่จะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชาชนมากที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยนะครับณปัจจุบันนี้ครับชาวมาเลเซียเนี่ยได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสคิดเป็น 6% ของประชากรทั้งประเทศนะครับส่วนคนที่ได้รับวัคซีนครบแล้วคิดเป็นประมาณ 4% ของประชากรทั้งหมด มาเลเซียใช้วัคซีนของไฟเซอร์และซีโนแวคเป็นหลักนะครับส่วนแอสตราเซเนกาเขาใช้เป็นวัคซีนทางเลือก หลังจากที่ประชาชนในกลุ่มเสี่ยงกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่ยอมไปฉีดก็เลยทำให้รัฐบาลต้องเปิดให้กลุ่มอื่นๆมาฉีดแบบสมัครใจครับแต่ตอนนี้คณะทำงานด้านวัคซีนเนี่ยเตรียมจะนำแอสตราเซเนกากลับมาใช้ในโครงการฉีดวัคซีนกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากประชาชนเริ่มกระตือรือร้นในการฉีดวัคซีนกันมากขึ้นหลังจากอัตราการติดเชื้อพุ่งสูงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเตรียมเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนรอบๆกรุงกัวลาลัมเปอร์และรัฐอื่นๆด้วยรวมถึงฝึกอบรมแพทย์โรงพยาบาลเอกชนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการฉีดวัคซีนและสุดท้ายก็คือพิจารณาที่จะเปิดจุดฉีดวัคซีนแบบไม่ต้องลงจากรถยนต์หรือว่า drive thru เพื่อให้บริการได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับสิ่งที่น่าติดตามต่อไปจากนี้ก็คือการใช้ยาแรงของรัฐบาลมาเลเซียจะช่วยควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อได้หรือไม่นะครับคุณพรวดีคุณวราวิทย์ถ้าในช่วง2สัปดาห์นี้สามารถคุมได้เนี่ย หลังจากวันที่ 14 มิถุนายนก็จะมีการผ่อนปรนมากขึ้นแต่มาเลเซียก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของประเทศที่ผ่อนปรนมาตรการต่างๆเร็วจนเกินไปแล้วมาในช่วงจังหวะที่มีเชื้อกลายพันธุ์เกิดขึ้นพอดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ